คือการที่ความเร็ว ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในบรรทัดที่สาม ตรงนี้ที่เขาเขียนไว้ประโยคนี้สำคัญมากนะครับ ความเร็วจะมีอยู่สองส่วน ที่พี่เคยย้ำไว้คือความเร็วปลายและความเร็วต้นนะครับ ความสัมพันธ์ตรงนี้ช่วยเราครับ เขียนไว้ก่อน ความสัมพันธ์นี้สร้างได้ว่านะครับ เมื่อลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่า ความเร็วจะเหลือจริงๆแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาเราคิดเราจะคิดที่เหลือนะครับ ก็จะได้ว่าความเร็วปลายเนี่ยจะเป็น แปดสิบ ส่วนร้อยก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของความเร็วต้นแบบนี้ พี่เบสตัดทอนไปก่อนครับเหลือแค่นี้คือ แปด ยู ส่วนสิบ จริงๆก็ตัดต่อได้แต่พี่เบสจะให้เหลือสิบไว้เพราะว่าน่าจะคิดเลขได้ง่ายหน่อยนะครับเก็บไว้ก่อน อืม อย่าลืมนะครับเวลาคิดเนี่ยต้องคิดที่เหลือนะครับ คราวนี้การทำโจทย์ในข้อนี้เนี่ย พี่เบสให้ไปสองวิธีเลยเพราะข้อนี้เป็นข้อสอบที่ออกบ่อยมากๆนะครับ อาจารย์บางโรงเรียนเนี่ยออกเพิ่มเกรดที่โรงเรียนเปลี่ยนแค่ตัวเลขตรงนี้ จาก ยี่สิบ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้จะกลายเป็น เจ็ดสิบ ส่วนร้อย บางทีเปลี่ยนตัวนี้เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายเป็น หกสิบ ส่วนร้อยอย่างเงี้ยก็คือออกคล้ายๆของเดิมเปลี่ยนแค่ตัวเลข หรือแม้แต่บางสนามสอบก็ออกคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นเลยให้ไปสองวิธี วิธีที่หนึ่ง วิธีแรกนะครับใช้ เทคนิค สูตรลัด ซึ่งพี่เป๊กพิสูจน์สูตรมาให้แล้ว นะครับ เทคนิคสูตรลัดที่จะให้นะจะให้เฉพาะในส่วนของข้อที่ออกบ่อยๆออกแน่ๆออกเป็นประจำนะครับ แต่วิธีตรงเดี๋ยวก็จะสอนด้วยสอนคู่กันทั้งสองวิธีเลยและพวกน้องเลือกใช้เอาตามความเหมาะสมนะครับ สูตรลัดที่พี่เป๊กจะให้คือจำนวนแผ่นที่จะเกิดขึ้นนั้นพี่ให้เป็นตัวแปร n จะเท่ากับ อ่ะเขียนสูตรไปกันครับ ดูซิว่าถ้าใช้สูตรลัดแล้วจะเป็นยังไงนะครับ n คือจำนวนแผ่นจะเท่ากับหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งลบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือ ทั้งหมดกำลังสอง พี่เบสทำการแทนค่าเข้าไปในสูตรเรามีเปอร์เซ็นต์ที่เหลือตัวนี้อยู่คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือ แปดสิบส่วนร้อย ขอแทนค่ามาตรงนี้ครับ คราวนี้ก็อยู่ที่การคิดเลขเลยครับ น้องสามารถตัดทอนทิ้งได้ก่อน กระจายกำลังสองมาข้างในนี้ และจัดรูปใหม่ได้เป็นแบบนี้ครับคือ โอเคนะครับ แล้วต้องหาคอนอโดยการคูณร้อยจะเป็นตรงนี้ครับ และลบหกสิบสี่เพื่อให้มีส่วนเดียวกันครับ ร้อยลบหกสิบสี่ นะครับ ได้สามสิบหกส่วนร้อย กับเศษเป็นส่วนซะ ก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อย ส่วนสามสิบหก ลองคิดเลขออกมาแต่ครับ น้องจะมี n ออกมาได้ ประมาณแล้วกันนะ ประมาณค่าแล้วกัน สองจุดเจ็ดแปด นะครับ จำนวนแผ่นเนี่ยไม่มีจุดนะครับ แบบนี้แสดงว่าทะลุผ่านแผ่นที่สองมาแล้ว แต่ว่าไปไม่ถึงแผ่นที่สาม จุดเจ็ดแปดเนี่ยนะครับ คือไปเกือบเกือบถึงนะ เกือบถึงแผ่นที่สามแต่ไม่ถึง ข้อถามมาว่าทะลุ ได้ กี่แผ่น ต้องตอบเป็นจำนวนเต็มครับ มันไปไม่ถึงสามแผ่น ใช่ไหมครับ ไปได้สองแผ่นนิดๆ เกือบเกือบสามแผ่น ก็เลยตอบข้อ หนึ่งครับ แค่นี้ครับเสร็จแล้วอ่ะ เออ นี่คือเทคนิคสูตรลัด พี่เบสพิสูจน์สูตรมาให้ เอาไว้ใช้ในข้อที่จำเป็น ที่ออกข้อสอบบ่อยๆ เป็นประจำ นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าโจทย์ตรงนี้เปลี่ยนใหม่เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ข้างล่างจะเป็น เจ็ดสิบ ส่วนร้อย ก็คือคิดเปอร์เซ็นต์ที่เหลือเสมอและคิดเลข ส่วนขั้นตอนในการคิดเลขไปฝึกเองนะครับ เขียนไหมครับ นั่นคือเรามีเทคนิค ถึงทำได้ง่ายขนาดนี้ แต่ถ้าคนที่ไม่มี และทำตรงๆ จะเป็นยังไงอะ <laughs> พี่เบสสอนไปทั้งสองวิธีเพราะว่า บางโรงเรียนบางคนใช้เนื้อหานี้ไปเพิ่มเกรดที่โรงเรียนนะครับ อาจารย์ให้แสดงวิธีทำด้วยใช่ไหม เขาชอบให้โชว์พาว โชว์กำลัง โชว์ศักยภาพ แต่ถ้าเป็นการสอบเชิงแข่งขัน ข้อสอบเป็นช้อยน้องคิดในใจเลยแบบนี้ ในสไตล์ Winner Math บรรทัดเดียวก็ได้คำตอบเลยครับ คราวนี้ไปดู วิธีที่สอง คือทำตรงๆเลยครับ ทำตรงๆเลย สูตรซึ่งใช้ในการคำนวณหลักๆคือสูตรนี้ครับ สอง เอ เอส นะ แต่ตอนที่ต้องคิดต้องต้องคิดแยกอยู่ ทีละกรณีนะครับ คิดตอนที่เป็นหนึ่งแผ่น แยกกับตอนที่เป็น n แผ่น คิดตอนที่ทะลุไปหนึ่งแผ่นก่อน แล้วก็คิดตอนทะลุไป n แผ่น n แผ่นนี่คือแผ่นสุดท้ายนะครับ แผ่นสุดท้ายซึ่งทะลุไปได้นั่นเองครับ เราใช้สูตรนี้เริ่มคิดที่หนึ่งแผ่นก่อน ถ้าทะลุไปแผ่นเดียว v ของน้องจะเป็น แปด u ส่วนสิบ พี่เบสสามารถเปลี่ยนตัวแปรได้ โดยเอา แปด u ส่วนสิบ นี้เนี่ย ทั้งก้อนเนี่ย มาใส่ในสูตรนี้ได้ เพื่อ ที่จะจัดรูปใหม่ให้สวยขึ้น กระจายเข้ามาครับกำลังสองเข้ามาซะ ปึ๊บปึ๊บหกสิบสี่ส่วนร้อยใช่ไหม แล้วก็ย้ายอยู่กำลังสองเนี่ยมาให้ฝั่งนี้เพราะต้องการสร้างตัวแปรใหม่ๆขึ้นมานะครับ ย้ายอยู่กำลังสองฝั่งนี้มาลบด้วยนะ เอาละครับน้องต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันและราคานี้โดยการคูณร้อยตรงนี้ครับ จะมีส่วนร้อยเหมือนกันแล้วก็สามารถลบกันได้โดยที่เป็นหกสิบสี่ลบหนึ่งร้อยก็ จะติดลบเป็น ลบสามสิบหก u กำลังสอง ส่วน หนึ่งร้อย เท่ากับ สอง เอ เอส ตรงนี้เป็นสมการที่หนึ่งครับ บอกโหนี่ทำตรงๆมันเด็ดขาดนี้เลยเหรอ อย่างนี้แหละครับ <laughs> คือน้องต้องคิดกันว่าถ้ามันทะลุไปแค่แผ่นเดียวนี่สมการจะเป็นยังไง นะครับ แล้วตัวแปรอะไรต่างๆค่าคงที่เขาไม่ได้ให้อะไรมาใช่ไหมครับ ความเร่งก็ไม่ได้ให้ u ก็ไม่ได้ให้มา มันต้องเป็นตัวแปร แต่ทำให้ตัวแปรหายให้ได้ทำยังไง อยู่ตรงนี้แหละครับ อย่าลืมนะครับใช้สูตรเดียวสูตรนี้แหละ คราวนี้เราจะไปดูตรงที่ทะลุ n แผ่นบ้าง คำว่า ทะลุ n แผ่นคือทะลุไปจนถึงแผ่นสุดท้าย แล้ว ลูกกระสุนต้องหยุด นึกออกไหมครับ อยู่ดียิงลูกกระสุนไปเสร็จทะลุปึ้ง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  น้องจะไปนั่งนับแผ่นที่มันทะลุได้ ก็ต่อเมื่อลูกกระสุนมัน หยุดแล้ว โอเคนะ ถ้าหยุดแสดงว่ามีค่าความเร็วปลายเท่ากับศูนย์ พอใช้สูตรนี้เนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็นศูนย์กำลังสอง อย่างนี้ เท่ากับ u กำลังสอง บวก สอง เอ แต่ s s คือระยะซึ่งวัตถุเคลื่อนที่เข้าไปได้ หรือระยะที่กระสุน พุ่งทะลุเข้าไป นะครับ ปกติหนึ่งแผ่นเป็น s เดียว สองแผ่นจะเป็น สอง เอส ห้าแผ่นจะเป็น ห้า เอส งั้นถ้าเป็น n แผ่น ก็ต้องเป็น เอ็น เอส ครับ แบบนี้ n คือจำนวนแผ่นไง คราวนี้ย้ายข้างสร้างสมการใหม่ขึ้นมาอีกว่า นะครับ ลบ u กำลังสอง เท่ากับ สอง เอ คูณ n คูณ s ที่ได้มาตอนนี้เป็นสมการที่สอง ต้องมีสองสมการใช่ไหม มันต้องพยายาม ยุบให้ทุกอย่างหายไปให้ได้หมดเพื่อให้เหลือแค่ตัวแปรเดียวคือตัวแปร n n คือจำนวนแผ่น ต้องทำให้ตัวแปร u ตัวแปร a หายการกำจัดตัวแปรเมื่อมีสอง สมการอย่างนี้ง่ายๆตั้งหารกับ ตั้งหารเลยหาย พี่เบสนำสมการที่สองตั้งไว้ หารด้วยสมการที่หนึ่ง การหารสมการก็ซ้ายหารซ้ายขวาหารขวานะครับ เริ่มที่ สอง เอ เอส เอส ก่อน ไปหารด้วย สอง เอ เอส เท่ากับ นะครับ หารในพจน์นี้ ผมบอกโหจัดหนักจังเลยอ่ะนี่มันทำตรงๆมันร้ายแรงขนาดนี้ใช่ไหมเนี่ย ก่อนน่าจะไปถึงขั้นนี้ได้ ตรงนี้ต้องเคยเห็นก่อน ตัด ฝั่งซ้ายเหลือ n เดียว อยู่กับมึงสองหารกันหาย ลบหารลบเป็นบวก น้องต้องกลับเสร็จเป็นส่วนนะ ฝั่งซ้ายเหลือ n เดียวดูฝั่งขวาบ้างครับ เหลือหนึ่งร้อยหารด้วยสามสิบหก เอ๊ะ คุ้นไหมครับเนี่ย เหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมครับน้องจะมี n ออกมา ประมาณค่าได้ว่า สองจุดเจ็ดแปด แผ่นก็คือ ทะลุแผ่นที่สองไปแล้วแต่ไปไม่ถึงแผ่นที่สาม ยังไม่ทะลุแผ่นที่สาม เลยตีได้ว่าทะลุไปได้สองแผ่นก็ตอบข้อหนึ่งเหมือนเดิม เห็นไหมครับ ลึกซึ้งมากทีเดียวและข้อสอบข้อนี้เป็นข้อสอบยอดฮิตที่นิยมออกข้อสอบเป็นประจำทุกสนามสอบ กล้ายืนยันแบบ Winner Math ครับ ความแตกต่างชัดเจนเลยนะ ระหว่างการใช้เทคนิคกับการทำตรงแต่พี่เบสก็อยากให้น้องทำไปทั้งทั้งทั้งสองวิธีนะครับนะ ถ้าเป็นการสอบแข่งขันเมื่อน้องพัฒนาไปถึงจุดหนึ่งก็เอาเทคนิคไปใช้งานเลยนะแต่ถ้า เป็นการสอบเพิ่มเกรดที่โรงเรียนบางทีเป็นข้อเขียนก็ต้องโชว์ศักยภาพให้กับอาจารย์เขาดูบ้าง อย่างนี้ก็ต้องทำให้เขาโชว์ด้วยว่าเป็นยังไง ทำแทบตายคำตอบเหมือนกันซะงั้นนะเออ นี่แหละนะ บัดซบจริงเลย โอเค อธิบายให้ฟังใหม่นะครับ การใช้เทคนิคสูตรลัดน้องคนมองออกแล้วว่าคิดเปอร์เซ็นต์ที่เหลือมาแทนค่าเสมอ เหลือเท่าไหร่แทนค่าเท่านั้นและคิดเลขให้ถูกต้อง นะครับ แต่การทำตรงๆน่ะให้ใช้สูตรนี้ครับ และแยกคิด หนึ่ง แผ่นและ n แผ่น ความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วปลายและความเร็วต้นเราจะได้มันในตอนแรกเพื่อเปลี่ยนตัวแปรให้เป็นตัวแปรแบบนี้ในสมการแรกนะครับ ตอนที่คิด n แผ่นนี่คือมันทะลุไปจนลูกกระสุนหยุดนิ่ง ถ้าลูกกระสุนไม่หยุดนิ่ง เราจะไม่สามารถนับจำนวนแผ่นได้ว่ามีทั้งหมดกี่แผ่น โอเคไหม อ่า คราวนี้พอมันทะลุไปจนหยุดนิ่งได้อย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็นับแผ่นได้ว่ามีทั้งหมดกี่แผ่นไงครับ อืม V ต้องเป็นศูนย์เพราะมันหยุดนิ่ง แทนค่าในสูตร ดู U ก็มีแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าถ้ามีแผ่นเดียวเป็น เอส หนึ่ง สองแผ่น สอง เอส ห้าแผ่น ห้า เอส งั้นถ้าเป็น n แผ่นก็ต้องเป็น เอ็น เอส ด้วย ตรงนี้ไง เปลี่ยนไป การกำจัดตัวแปรให้หายไป ทำได้ครับ มันมีหลายตัวแปรมากแต่มีแค่สองสมการ พอตั้งหารปุ๊บหายหมดเลยเห็นไหมครับ กลายเป็นค่าคงที่ ทะลุไปสองแผ่นนิดๆหน่อยๆ แต่ไปไม่ถึงสามแผ่นหรอก ไม่ทะลุแผ่นที่สาม ก็ต้องตอบสองแผ่น เป็นคำตอบสุดท้ายครับ โจทย์แบบนี้ฮิตฮอตมาก ออกทั้งเพิ่มเกรดทุกโรงเรียน สอบตรงสอบโควต้า เข้าเรียนต่อ ระดับมหาวิทยาลัยต้องเจอ ข้อต่อไป ข้อที่ สิบสี่ ครับ ไปดูกันเลยครับ ไปเลย